บัวตองครับ วันนี้บัวตองอยากกินน้ำอะไรดีครับ
เขาอยากกินชาไทย
โอ้ เดี๋ยวเขาสั่งให้ครับ ชาไทยนั่น ไป ไป
เพื่อนๆ อุ๊ย สวัสดี มาแล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ สวยมาก ส้มสวยมาก พวกเธอ ฉันมีเพื่อนมาแนะนำด้วย
ใครอ่ะ
เรียนอยู่วิศวะ
ว้าว
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง เป็นเพื่อนพวกเรานี่แหละ
ไหนอ่ะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มา
ไหนล่ะ
เขาไปสั่งน้ำอยู่
หรอ โอเค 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 งานดีปะ
ดี
ว้าว
เฮ้ อุ๊ย ใครอ่ะ อ๋อ เพื่อน เพื่อนอยู่วิศวะ
จริง เพื่อนจริงปะ
จริง
เพื่อนๆ มาแล้ว ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แต่งหน้า
สั่งอะไรกันยัง
แต่งหน้า
สั่งละ
หรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาขอเข้าห้องน้ำ
โอเค นี่เธอเป็นยังไงบ้าง ชีวิตคู่เนี่ย แฮปปี้กันไหม
ฉันไม่อยากพูดเลย ฉันคบอยู่กับอยู่วิศวะ
เว้ย
หล่อมาก
อุ้ย ได้เลยเหรอ
รุ่นเพื่อนเราเนี่ย
เมื่อกี้ไหม เป็นยังไงบ้างแฮปปี้
แต่ว่าเธอน่ะก็เอาใครมา เด็กน้อยเหรอ
ไม่ ก็เพื่อนเพื่อนรุ่นเรานี่แหละ
คณะอะไร
เออ ก็ใกล้ๆ เรานี่แหละ
บัญชีหรือเปล่า
โอ้ย เราค่อยรู้ เราค่อยบอก เป็นยังไง แฮปปี้ไหม
ก็ความรักเหรอ
ใช่
ก็ช่วงนี้ก็แฮปปี้ ไม่ได้ติดอะไรกันนะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย ความรักก็แฮปปี้ แล้วเธอล่ะ
ของฉันนั่นเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นแปลกๆ ชีวิตช่วงนี้แบบ
เป็นยังไงวะ
ไม่รู้อะ ฉันสับสนเหมือนแบบฉันระแวงเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขามีคนอื่นอะ ใช่ ประมาณนี้
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่รู้อะ แต่มันก็
มึง
ฮะ
แฟนพวกมึงไปไหนนี่
เออ ไปไหน เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำ
ไปนาน
ไปนานแล้วนะ
เออ
ว่าขี้แน่ๆ เลย
คือว่าอยู่ ใส่ร้ายนะคะ
ไปตามหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ มึงต้องไปดูแล้วแหละ
เออ
ต้องไปดูแล้วแหละ
เดี๋ยวกูไปดูเอง
โอเค
ระวังนะ
ทำอะไร ทำไมเข้านานกันจัง
อะไร
มึง แฟนเราอยู่ห้องน้ำ
ทำไม
อะไร มึงไปดูสิ
ไป
จริง
ชบา ฉันไม่คิดไม่ฝันเลย มันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ย
ฉันจะไม่เอาแล้วความรัก ฉันเหนื่อยแล้ว แล้วเธอว่ารักแท้มันมีอยู่จริงไหม
รักแท้เหรอ มันก็ต้องมีอยู่จริง แต่มันอยู่ที่ไหน อยู่กับคู่ไหน ถ้าเราไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องความรัก ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีผัวก็ไม่ตาย แม่รู้มาตั้งนานแล้ว
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอก้ใจ
เราจะกลับมารักตัวเอง เฮ จ้า
จ่ายค่าน้ำก่อนจ้าตอนนี้
ถึงจับบ่ได้
เอาจ่ายสิ
แต่ใจมันรู้
หล่อนก็จ่ายสิอ้าว
อ้าวไปไหนละจ๊ะ
อ้าว
อันอยู่ก่อนนะจ๊ะ
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู